Apple เริ่มจำกัดการซื้อ iPhone รุ่นเดียวกันครั้งละไม่เกิน สอง เครื่อง หลังการจัดส่งสินค้าถูกจำกัดเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า Apple เริ่มจำกัดการซื้อ iPhone รุ่นเดียวกันครั้งละไม่เกิน สอง เครื่อง หลังการจัดส่งสินค้าถูกจำกัดเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทาง Apple ออกมาตรการปิด Apple Store นอกประเทศจีนทุกสาขา รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนั่นเองครับ แต่ล่าสุดครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ไวรัสจะส่งผลกระทบไปถึงระบบการจัดส่งสินค้าของ Apple ด้วยครับ โดยสำนักข่าว ซี เอ็น บี ที รายงานว่า Apple Online Store ในสหรัฐได้เริ่มจำกัดการซื้อ iPhone รุ่นเดียวกันได้ครั้งละไม่เกิน สอง เครื่องแล้วครับ แต่ผู้ใช้ยังสามารถซื้อ iPhone มากกว่า สอง เครื่องในออเดอร์เดียวกันได้ในกรณีที่เป็นคนละรุ่นกันครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าซื้อ iPhone สิบเอ็ด จำนวน สอง เครื่อง พร้อมกับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max จำนวน สอง เครื่อง เป็นต้นครับ โดยมาตรการการควบคุมการซื้อนี้จำกัดวงเฉพาะรุ่น iPhone แปด iPhone แปด Plus iPhone สิบ อาร์ iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด Pro Max iPad Pro สองพันยี่สิบ รุ่นจอ สิบเอ็ด นิ้ว และ iPad Pro สองพันยี่สิบ รุ่นจอ สิบสองจุดเก้า นิ้วครับ โดยระบบจะทำการแจ้งเตือนอัตโนมัติ เมื่อผู้ใช้เพิ่ม iPhone รุ่นเดียวกัน เข้าถุงมากกว่า สอง เครื่อง แม้ว่าจะเป็นคนละสีก็ตามครับ